สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monmai Garden นะครับ เวลาที่เราพูดถึงผึ้งหลายคนอาจจะนึกถึงน้ำหวานหอมๆที่เราเอาไว้กินกัน แต่จริงๆ แล้วเจ้าแมลงตัวจิ๋วที่มีลายทางสีเหลืองดำอย่างผึ้งเนี่ย มีความสำคัญกับโลกของเรามากกว่านั้นหลายเท่านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังความมหัศจรรย์ของผึ้งว่าพวกมันมีประโยชน์ต่อโลก ทั้งในด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ เราทุกคนต้องกินอาหารกันทุกวันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ผัก หรือแม้แต่กาแฟที่ดื่มตอนเช้า สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะขาดการผสมเกสรไม่ได้เลยครับ และผึ้งนี่แหละที่เป็นฮีโร่ตัวจริงในเรื่องนี้ ผึ้งบินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่งเพื่อหาน้ำหวาน ซึ่งเป็นอาหารของพวกมัน ในระหว่างที่พวกมันกำลังดูดน้ำหวานละอองเกสรหรือพอลเลนก็จะติดตัวไปด้วย เมื่อมันบินไปที่ดอกอื่นละอองเกสรเหล่านั้นก็จะตกลงไปบนดอกใหม่ทำให้เกิดการผสมเกสร และดอกไม้นั้นก็จะกลายเป็นผลไม้หรือเมล็ดพืชที่เรากินกันนั่นเองครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไม่มีผึ้งช่วยผสมเกสร ผลผลิตทางการเกษตรกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโลก เช่นแอปเปิล แตงโม อัลมอนด์ ส้ม หรือแม้แต่กาแฟ จะให้ผลผลิตที่ลดลงอย่างมากเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกษตรกรทั่วโลกถึงต้องพึ่งพาผึ้งอย่างมาก ยกตัวอย่างง่ายๆที่เห็นภาพชัดเจนนะครับ เกษตรกรที่ปลูกอัลมอนด์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ต้องพึ่งพาผึ้งอย่างหนักในช่วงฤดูผสมเกสร พวกเขาถึงขั้นต้องขนย้ายรังผึ้งหลายล้านรัง จากทั่วประเทศเข้ามาในสวน เพื่อผสมเกสรให้ต้นอัลมอนด์ ซึ่งนี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียวที่สะท้อนให้เห็นว่าผึ้งมีคุณค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลขนาดไหนครับ นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อการเกษตรแล้ว ผึ้งยังเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศอีกด้วยครับ การผสมเกสรของผึ้งช่วยให้พืชป่าหลากหลายชนิด สามารถขยายพันธุ์ได้มากขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเอาไว้ หากไม่มีพืชเหล่านี้ สัตว์ชนิดอื่น ๆ ที่ต้องอาศัยพืชเหล่านี้เป็นอาหารหรือที่อยู่อาศัยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยทำให้ระบบนิเวศทั้งระบบพังทลายลงได้ครับ นอกจากนี้การผสมเกสรยังช่วยให้ป่าไม้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และเติบโตต่อไปได้ ซึ่งป่าไม้เหล่านี้เองก็มีบทบาทสำคัญในการผลิตออกซิเจน และดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยครับ ถึงแม้จะมีความสำคัญมหาศาล แต่ปัจจุบันจำนวนประชากรผึ้งกลับกำลังลดลงอย่างน่าเป็นห่วงครับ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Colony Collapse Disorder หรือภาวะรังผึ้งล่มสลาย ซึ่งหมายถึงการที่ผึ้งงานจำนวนมากหายไปจากรังโดยไม่ทราบสาเหตุ สาเหตุหลักๆ มีอยู่ สาม อย่างครับ การใช้ยาฆ่าแมลง โดยเฉพาะสารเคมีกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบประสาทของผึ้งทำให้พวกมันสับสนและหาทางกลับรังไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้ฤดูกาลของดอกไม้เปลี่ยนไป ผึ้งจึงไม่สามารถหาอาหารได้เพียงพอในบางช่วงเวลา การสูญเสียที่อยู่อาศัย การขยายตัวของเมืองและพื้นที่เกษตรกรรมเชิงเดี่ยวทำให้ทุ่งดอกไม้ที่เป็นแหล่งอาหารของผึ้งลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ทางออกและสิ่งที่เราทำได้ ลงมือเพื่อผึ้งเพื่อโลกของเรา วิกฤตนี้ไม่ได้เกินกว่าที่เราจะแก้ไขนะครับ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผึ้งได้ง่าย ๆ ครับ หนึ่ง. ปลูกดอกไม้ที่เป็นมิตรกับผึ้ง ถ้าคุณมีสวนหลังบ้านหรือแม้แต่ระเบียงเล็กๆ ลองปลูกดอกไม้ที่ผึ้งชอบเช่นดอกทานตะวัน ดอกลาเวนเดอร์ หรือดอกดาวเรือง การปลูกดอกไม้หลากหลายชนิด จะช่วยให้ผึ้งมีแหล่งอาหารตลอดปี สอง. ลดการใช้สารเคมีในสวน ถ้าจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงจริง ๆ ให้ลองหาผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ หรือถ้าเป็นไปได้ก็เลือกปลูกพืชแบบออร์แกนิกที่ไม่ใช้สารเคมีเลยครับ สาม. สนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับผึ้ง เมื่อซื้อผลผลิตทางการเกษตร ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกษตรกรท้องถิ่น ที่ใช้แนวทางการทำเกษตรแบบยั่งยืน หรือซื้อน้ำผึ้งจากผู้ผลิตที่ดูแลรังผึ้งอย่างดีครับ สี่. บอกต่อเรื่องราวของผึ้ง สุดท้ายและสำคัญที่สุด คือการช่วยบอกต่อความสำคัญของผึ้งให้คนรอบข้างได้รับรู้ ยิ่งมีคนเข้าใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนร่วมมือกันปกป้องผึ้งมากขึ้นเท่านั้นครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าผึ้งตัวเล็กๆ นี้มีบทบาทที่ยิ่งใหญ่เกินตัวจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำผึ้งที่เรานำมาบริโภคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาหารที่เรากิน อากาศที่เราหายใจ และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ การดูแลผึ้งก็เหมือนกับการดูแลโลกของเราครับ เพราะถ้าเราช่วยพวกมัน พวกมันก็จะช่วยเรากลับมาเช่นกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะมองเห็นคุณค่าของเจ้าผึ้งตัวจิ๋วกันมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ